หลายคนเคยมีอาการปวดแปลบๆที่ใบหน้า มักจะเป็นที่ใบหน้าครึ่งซีก หรือปวดที่แก้ม หรือปวดที่บริเวณฟัน และบางคนไปหาหมอฟัน และก็ตรวจไม่พบว่าฟันผิดปกติอะไร ใช่ละครับ โรคนี้เรียกว่าโรคปวดเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้าครับ หรือบางคนเรียกว่าเส้นประสาทคู่ที่ห้าอักเสบฉับพลัน ซึ่งเส้นประสาทสมองนั้นเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง คู่ครับ โรคที่เราว่ากันเนี่ยเรียกว่าโรค trigeminal neuralgia หรือว่าเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้ามีการปวดครับ ซึ่งเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้านะครับ ควบคุมกล้ามเนื้อของการเคี้ยวครับ แล้วก็ความรู้สึกทั่วทั้งใบหน้าครับ ถ้ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า ก็อาจจะมีอาการปวดที่ใบหน้าได้ครับ และโรคนี้นะครับ มักจะเกิดในผู้ชายพอๆกับผู้หญิงครับ แล้วก็เกิดในวัยกลางคนขึ้นไปจนกระทั่งสูงวัยครับ โดยสิ่งที่คุณควรต้องรู้ในอันดับแรกนะครับ ก็คือว่าสาเหตุของการเกิดโรคนี้ครับ โรคนี้นะครับ เกิดจากการที่มีหลอดเลือดแดงบางเส้นในสมองครับ ไปอยู่ใกล้กับเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า หรือในบางคนเนี่ยมันก็ทับไปเลยครับ และเมื่อไหร่หัวใจบีบตัวครับ เส้นประสาทก็ถูกหลอดเลือดที่ขยายตัวทับเส้นประสาท หรือบางทีถูกกระแทกอย่างแรงครับ จึงทำให้มีอาการกระตุก มีอาการปวดแปลบๆที่ใบหน้าได้ครับ ในข้อต่อมาครับ ก็คืออาการปวดครับ ระยะแรกๆที่คุณเริ่มเป็น ก็มักจะมีอาการปวดแปลบๆแปลบๆที่ใบหน้าข้างเดียวครับ อาจจะเป็นขวาหรือข้างซ้ายก็ได้ หลังจากนั้นนะครับ อาการก็มักจะเดี๋ยวเป็น เดี๋ยวหาย เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวหาย อาการนั้นก็เหมือนไฟฟ้าช็อตชึกชึกขึ้นมาครับ และระยะหลังๆครับ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วคุณไม่รักษาอะไร อาการเหล่านั้นก็จะเป็นเยอะขึ้น แม้มีสิ่งกระตุ้นเพียงนิดเดียว คุณก็จะมีอาการปวดเยอะครับ เช่นมีการสัมผัส มีการแปรงฟัน หรือแม้กระทั่งโดนลมพัดมาครับ คุณก็จะมีอาการปวดแปลบๆแล้วครับ บางคนเวลาเดินออกนอกบ้านจะเดินท่านี้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมโดนที่แก้มตัวเองก็เป็นไปได้ครับ ในอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือการรักษาครับ แบ่งเป็น สาม กรณีครับ กรณีที่หนึ่ง อาการเป็นไม่เยอะครับ ใช้ยากินก็อาการดีขึ้น แต่มักจะต้องทานต่อเนื่องไปตลอดชีวิตครับ ยากลุ่มนี้ได้แก่กลุ่มยากันชักครับ เช่นยาชื่อคาร์บามาซีปีน หรือบางคนก็ใช้ยาชื่อกาบาเพนตินครับ และยากลุ่มนี้มักจะมีอาการง่วงครับ ต้องค่อยๆปรับยา ดังนั้นไม่มียาที่กินแล้วมักจะหายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไม่มีครับ ต้องค่อยๆปรับยาไปเรื่อยๆครับ กรณีที่สองครับ เป็นกรณีที่อาการเป็นหนัก และคุณไม่อยากกินยาอยู่แล้วครับ คุณหมอจะแนะนำไปให้การผ่าตัดครับ ในวิธีนี้นะครับ คุณต้องใช้การผ่าตัด แล้วก็ต้องดมยาสลบครับ โดยมีแผลผ่าตัดหลังใบหูประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร พักฟื้นประมาณ เจ็ด วัน และโอกาสหายขาด โดยไม่ต้องกินยาเลยตลอดชีวิตคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และในกรณีที่สามครับ เป็นวิธีสุดท้ายที่คุณใช้มาแล้วอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง ก็ยังไม่ได้ผลครับ ก็คือการฉายรังสี ไปทำลายเส้นประสาทคู่ที่ห้าเพื่อไม่ให้คุณเจ็บปวดไม่มีอาการปวดแปลบๆแต่คุณจะชาใบหน้าไปทั้งชีวิตครับ ดังนั้นนะครับโรคเส้นประสาทสมองคู่ที่ห้ามีการอักเสบหรือมีอาการปวดนั้นเนี่ยแม้จะไม่ร้ายแรงถึงชีวิตแต่ก็ทำให้คุณภาพชีวิตคุณลดลงเพราะคุณจะมีอาการปวดแป๊บๆเป็นเป็นหายตลอดเวลาและเป็นทั้งวันครับดังนั้นการรู้ถึงสัญญาณเตือนเบื้องต้นและไปเข้ารับการรักษาจึงเป็นเหตุที่ทำให้คุณภาพชีวิตคุณจะดีขึ้นและช่วยป้องกันโรครุนแรงขึ้นได้ครับ